ตรงนี้น้ำแข็งยังสะอาดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อันนี้ขออนุญาตหาน้ำแข็งสดๆให้ดูเลยนะครับ น้ำแข็งสดๆเลยนะครับ ก็คือน้ำแข็งนี่เองนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ รสชาติก็คือน้ำแข็งนี่แหละครับผม น้ำแข็งธรรมดานี่เลยแหละ กินได้เลยแหละ สังเกตตรงนี้จะมีน้ำแข็งเกาะอยู่นะครับ เมื่อคืนนี้ที่บอกว่ามีหิมะตกก็จะมีน้ำแข็งเกาะอยู่นะครับ เนี่ย น้ำแข็งยังตกอยู่ที่พื้นนะครับ ยังไม่ละลายยังละลายไม่หมดนะครับ นี่ครับน้ำแข็งนะฮะ ลองชิมนิดนึงนะครับ ก็เป็นน้ำแข็งนะครับผม <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ ตรงนี้ไม่สกปรกเท่าไหร่ฮะครับ สวัสดีครับ วันนี้แสวงพาเที่ยวนะครับ พามาที่เมือง Guldborg นะครับถ้าออกมาจากเกาะ จากพื้นฝั่งนะครับ นี่เดินตรงโน้นจะมี สะพานให้ดูนะครับ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่บนสะพาน Guldborg Bridge นะครับ ซึ่งเป็นสะพานที่อยู่ห่างจากสะพาน Storstrøm Bridge มาทางใต้ประมาณสัก10 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ผมมาดูสะพานตรงนี้มันเป็นสะพาน arch bridge ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็น simple span ซึ่ง simple span ตรงนี้สามารถที่จะเปิดเพื่อให้เป็น clearance ในการขนส่งของเรือใหญ่เข้ามาแล้วผ่านไปได้นะครับ นี่ครับสะพาน Guldborg Bridge นะครับ ที่ผมพามาชมวันนี้นะครับ จะประกอบด้วยตัว arch bridge นะครับ arch bridge ทั้งฝั่งซ้าย arch bridge ทั้งฝั่งขวา หลังจากนั้นจะเป็น simple span ตรงกลางที่สามารถเปิดยกขึ้นได้นะครับ เพื่อให้ เรือใหญ่สามารถผ่านไปได้นะครับผมสวยงามจังเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ธรรมดาครับ เมือง Guldborg นะครับประเทศ Denmark ครับ สรุปว่าตรงกลางเนี่ย สะพานเนี่ยมีการเปิด ได้ครับตรงนี้เป็นจอยตรงกลางเนี่ยนะครับ ไม่มีการเปิดขึ้นนะครับ ครับตอนนี้ผมลงมาข้างล่างนะครับ บริเวณฐานรากของสะพานGuldborg Bridge นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเห็นพื้นด้านล่างของสะพานนะครับ ครับสะพานฝั่งยุโรปที่ผมเห็นเนี่ยจะเป็นสะพานแบบ หมุดยึดแบบนี้กันเยอะเลยนะครับ น่าจะเป็นการสร้างที่ยาวนานมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ ว่าสะพาน Oldberg Bridge เนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นสะพานรุ่นเก่านะ โอ้โห โช้คอัพยังไงเนี่ยมีการเก็บ record อะไรต่างๆยังไงไว้ไม่ทราบตรงนี้นะครับ ฟ้าใสๆนะครับกับสะพานสวยๆที่ประเทศ Denmark ครับ Guldborg Bridge นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเรืออยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ อยู่ใกล้สะพานนี้มีเรือที่ เขาขึ้นมาข้างบนนะครับถ้าใครจะลงน้ำก็คงต้องลากลงไปนะฮะ เต็มเลย เอาละครับกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับ เลยเดินทางมาดูทุ่งหญ้า สะวันนา บนถนนใกล้ๆอย่างนี้นะครับ ครับตอนนี้เราอยู่บริเวณทุ่งหญ้าอันกว้างขวางกว้างมาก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 เลยนะครับ ทุ่งหญ้าเต็มไปหมดเลยอ่ะ นี่ครับหญ้าอะไรไม่รู้ครับ เขาปลูกหญ้าแบบนี้นะครับไม่รู้ปลูกไปทำไม ไม่รู้หญ้าเลี้ยงสัตว์ทำไมมันเตี้ยงเลยอ่ะ แบบนี้
จะยิงบ้านเก่า เท่าไหร่ว่า
เป็นท่าเรือนะครับแล้วก็มีสะพานออกไปตรงทะเลนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนของหมู่บ้านที่อยู่ริมทะเลนะครับ หมู่บ้านริมทะเลนะครับ แล้วก็มีสะพานที่จะใช้เชื่อมต่อระหว่าง ชุมชนนะตรงนี้เป็นเกาะระหว่างเกาะต่อเกาะนะครับเป็นเมืองที่มีเกาะนะครับ แล้วก็จะมีผู้คนมาท่องเที่ยวแต่ส่วนใหญ่ที่อยู่ในบ้านกันนะครับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะฮะ ห่างจากที่พักของผมที่วอร์เนนเบิร์กประมาณ10 กิโลเมตรนะครับ Guldborg เนี่ยจะเป็นออกมาทางชนบทนิดนึงครับจริงๆแล้วจะบอกว่าชนบทของประเทศนี้จริงๆเขาเจริญมากๆเลยจะบอกว่าชนบทไม่ถูกนะเขาเป็นเมืองที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศ Denmark นะครับ Guldborg เนี่ยนะครับ มีท่าเรือแล้วก็มีสะพาน Guldborg Bridge ด้วยนะครับตัวนี้สวยมากๆเลย พอดูศิลปวัฒนธรรมของทางนี้เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นประเทศที่ พัฒนาแล้วได้คือเขามีความสะอาดแล้วก็มี เรียกว่าที่จอดรถต่างๆ เอาไว้เรียบร้อยแล้วผู้คนก็ไม่มากนะครับ พวกนี้เขาเป็นประเทศที่ไม่มีคนเยอะ มันมีคนน้อยทำให้สถานที่ต่างๆมันโล่งไปหมดครับมันก็เหมาะกับการที่เราจะเดินทางไปไหนมาไหนด้วยสภาวะการจราจรที่ไม่ติดขัดนะครับผม ด้านหลังเรานั้นเป็นสะพานนะครับ Guldborg Bridge นะครับเดี๋ยวผมจะพาเที่ยวนี้เป็นเมืองท่า เล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้บรรยากาศเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวนะครับสำหรับกลุ่มคนที่ไม่เคยมาเนี่ยนะที่ไหนก็เป็นที่เที่ยวที่ทั้งหมดนะครับ เที่ยวได้หมดเลย นะมีสะพานมี นกได้เดินทางมาท่องเที่ยวกันที่ สถานที่นี้เป็นท่าเรือนะครับ โอ้โห สวยมากๆเลย มีนกเป็ดเยอะแยะเลยนะครับ มีการถ่ายรูปกันด้วยนะครับ เริ่มมีการถ่ายรูปกันแล้ว โอเค happy ครับผม เมื่อกี้เรากินหิมะแล้วรู้สึกว่าอร่อยเหมือนกันนะ หิมะนี่มันก็จริงไม่ใช่หิมะมันเกล็ดน้ำแข็งนะครับ มันร่วงจากฟ้า <laughs> นี่ครับสะพาน สร้างด้วยคาน เหล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจใกล้ๆกันนะครับ เป็นคานเหล็กแบบ build up beam นะครับ ความสูงเกือบ2 เมตรน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนกับเป็น ตัว arch bridge นะครับผม เป็น stable อะไรประมาณนั้นเลยครับ ข้ามระหว่างเกาะ ตรงนี้เป็น Guldborg นะครับ ตรงนู้นก็เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่ง อาจจะเป็น เมืองเดียวกันก็ได้นะครับ ดูไปเรื่อยครับ พาเที่ยวที่ประเทศ Denmark ครับ โอ้โห ผู้คนที่นี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยไปไหนกันนะครับเขาจะอยู่ที่บ้านนะฮะ ไม่เหมือนเราหรอกครับ เราชอบเพ่นพ่านไปทั่วนะครับ เดี๋ยวเราเดินเที่ยวชมหมู่บ้านและสะพานกันนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับมีห่านนะครับถ้าเป็นห่านหรือเป็นหงส์ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวดูหมู่บ้านกับ สถานที่นิดนึงนะครับเผื่อมีอะไร เป็นข้อมูลให้กับผู้ที่สนใจจะมาท่องเที่ยวที่ประเทศ Denmark นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เรามาเที่ยวในที่ที่เราไม่เคยมานะครับ แตกต่างจากคนทั่วไปนะครับ เรามีโอกาส ได้ไปโคเปนเฮเกนนะครับ เราก็มาเที่ยวที่ไหนก็ได้ที่เราที่มาตรงนี้นะครับ ครับผมมาเที่ยวนิดนึงนะฮะเดี๋ยว เดินดูเมือง Guldborg นะครับ เมือง Guldborg ชุมชนตรงนี้เนี่ยไม่พลุกพล่านนะครับ เหมาะกับการท่องเที่ยวเหมือนผมเคยไปคูเวตผมก็จะไปเที่ยวตามเมืองเล็กๆต่างๆที่อยู่ห่างๆไกลๆผมอยากรู้คุณภาพชีวิตแล้วก็วิถีชีวิตของผู้คนทั่วไปว่าเขาอยู่ยังไงมีบ้านเมืองยังไง แล้วก็อยู่อาศัยยังไงมีวิถีชีวิตอย่างไรหากินด้วยอาชีพอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ ถามว่าเป็นบ้านเมืองที่สะอาดและมีระเบียบวินัยนะครับ ธรรมดาของประเทศยุโรปที่เขาพัฒนาแล้วนะครับ ซันเทน ซันดูเทรน มีป้ายบอกอะไรต่างๆไว้นะครับ ว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยขับรถท่องเที่ยวกันนะครับ Storstrøm Wedge นะครับ ตรงนู้นก็เป็นสะพานนะครับ ขึ้นสะพาน ตรงนั้นเป็นสะพาน ตรงนี้ก็มีเรือนะครับ เป็นชุมชนของชาวประมง อาจจะเป็นได้ว่าเป็นประมงพื้นบ้าน ที่พักอาศัยอยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะมีโรงงานประจำอยู่ตรงนี้สักที่หนึ่งเพื่อให้คนทำงานในชุมชนนะครับ มีสะพานคือสะพานนะครับ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปสะพานนิดนึงดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปที่สะพานนิดนึงนะครับ วอร์สเวนวอร์เดนบอก24 กิโลเมตรอะไรต่างๆนี่นะฮะI don't know ไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยว ไปดูตรงนี้นะครับ ทางม้าลายครับผม สะพานอยู่ตรงโน้นนะครับ ครับสะพานฝั่งยุโรปที่ผมเห็นเนี่ยจะเป็นสะพานแบบ หมุดยึดแบบนี้กันเยอะเลยนะครับ น่าจะเป็นการสร้างที่ยาวนานมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ ว่าสะพานออลสเบิร์กบริดจ์เนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นสะพานรุ่นเก่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชายหาด ซึ่งมีนกอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ มีการอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ ผมชอบอยู่บนสะพานแบบนี้นะครับผมอยู่บนสะพานนะครับ สะพานเกาบริดจ์นะ เกาบอกบริดจ์นะครับ อยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่าตรงไหนเดี๋ยวผมจะ ทิ้งข้อความหรือลิงก์เอาไว้ว่าตรงนี้คือสถานที่ตรงไหนนะครับ ผมจะบอกชื่อไว้อย่างถูกต้องอีกทีนึงแต่ตอนนี้ผมพามาดูก่อนนะครับ จะเป็นหมุดยึดนะครับ หมุดยึดสะพาน ผู้คนสัญจรไปมาก็อาจจะแบบ สงสัยนิดนึงนะครับ ว่าผมทำอะไร แต่ผมอยากมาดูสถาปัตยกรรมงานก่อสร้างรวมถึงพื้นที่ ที่ผมได้มาท่องเที่ยวด้วยนะครับ มันเป็นประสบการณ์ในชีวิตของผม นะครับ อยากเก็บบันทึกเอาไว้นะครับ หมุดตอกแบบร้อนตัวนี้นะครับ หมุดตอกนี้ตอกแล้วต้องมีการฝนหัวด้วยผมเคยเห็นในเครื่องจักรตัวนี้ใน คลิปวิดีโอนะครับ เมื่อตอกอัดไปแล้วก็จะมีตัว กลึงให้กลม นะครับ ตรงนี้ สะพานมีคานที่มีความหนา ประมาณ3 เมตร <laughs> เป็นคานเพียวๆเลย3 เมตร แล้วตรงกลางสะพานนี่ก็จะเป็นตัว Simple Span นะครับ ตรงกลางสะพานนี้จะเป็น Simple Span ลิงก์สะพานทั้งสองตัวไว้ด้วยกันนะครับ สามารถเปิดได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ผมเห็นแล้วเกลียวเนี่ยมีเกลียวด้วย น่าจะมีการเปิดสะพานนี้ได้นะ หรือเปล่าเนาะ เหมือนสะพานของตัวนี้ยกขึ้นนะฮะตรงกลางเนี่ยเป็นจอย ต่อนะครับ แล้วก็เปิดเข้าออกได้นะครับ นี่ฮะ สรุปว่าตรงกลางเนี่ย สะพานเนี่ยมีการเปิด ได้นะครับตรงนี้เป็นจอยตรงกลางเนี่ยนะครับ ไม่มีการเปิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ตรงกลางสะพาน ซึ่งสะพานตรงนี้ผมมั่นใจ100%เลยว่าสามารถเปิดได้นะครับ เหมือนสะพานพุทธที่สามารถยกขึ้นทั้งสองฝั่งเพื่อเปิดให้ เรือวิ่งผ่านตรงกลางนี้เลยนะครับ สวยจริงเลยนะครับ สวยจังเลยผม อยากมาสะพานตรงนี้หลายวันแล้ว ครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่บนสะพาน Guldborg Bridge นะครับ ซึ่งเป็นสะพานที่อยู่ห่างจากสะพานStorstrøm Bridge มาทางใต้ประมาณสัก10 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ผมมาดูสะพานตรงนี้มันเป็นสะพาน arch bridge ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็น simple span ซึ่ง simple span ตรงนี้สามารถที่จะเปิดเพื่อให้เป็น clearance ในการขนส่งของเรือใหญ่เข้ามาแล้วผ่านไปได้นะครับ เป็นความภาคภูมิใจนิดหนึ่งในชีวิตที่สามารถมาทำงานที่ต่างประเทศ แล้วก็สามารถ ที่จะมาท่องเที่ยวรวมถึงได้สามารถ ทำข้อมูลต่างๆ ส่งกลับไปยังประเทศไทย แล้วก็สามารถเก็บไว้ใน Data ของ Network ได้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยไปทำงานที่ประเทศอาหรับเอมิเรตส์สมัยก่อนมีแค่กล้องกับ กล้องโนเกีย N70 ไปถ่ายรูปมาได้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีคลิปวิดีโอก็เลยนำเอารูปต่างๆนะรวมเป็นคลิปวิดีโอแล้วใส่ไว้ใน YouTube มาสัก10 กว่าปีแล้วนะครับ โอเค สวยงามจังเลย เรามาเที่ยวกันทุกๆวันหยุดของเรานะครับ เราทำงานก็ต้องมีวันหยุดบ้างเพื่อให้เราสามารถมีเวลาพักผ่อนแล้วก็พักฟื้นร่างกายนะครับ ไม่งั้นเราคงจะแย่เหมือนกันทำงานอย่างเดียวนะครับ ผมก็ต้องมีเวลาให้กับตัวเองนะครับ อย่างน้อยเราก็มีเวลาโทรศัพท์กลับบ้านนะครับเวลาทำงานเราแทบไม่มีเวลาเลย ตอนเช้า6 โมงเช้าที่นี่ก็คือ6 โมงก็คือเที่ยงของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ พอเรากลับมาจากที่ทำงานตอน4 โมงเย็นก็คือ4 ทุ่มของประเทศไทยก็คือไม่ได้คุยกัน ก็ต้องหาเวลาคุยกันแทบจะ ได้น้อยครับก็พยายามหาเวลาคุยกันอยู่นะครับตลอดเวลากับครอบครัวกับลูกนะครับ นี่ก็คือ Guldborg Bridge นะครับผมที่เมือง Guldborg นะครับห่างจากเกอเทบวกมา10 กิโลเมตรนะครับชุมชนทั้งสองฝั่ง เป็นชุมชนชายทะเลทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เดี๋ยวดูอีกฝั่งนะครับผม นี่คือฟันเฟืองที่จะใช้ยกขึ้นมานั่นเองนะครับ ยกสะพานนะตึ๊ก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 ขึ้นมาเลยนะครับDangerous นะครับผม เดินไปเที่ยวไปนะครับ ตรงนั้นก็มีชายหาด มีชายหาดมีหมาด้วย ผู้คนนะครับก็มาเที่ยวมา พักผ่อนนะครับ โอเคครับสุขสันต์วันหยุดนะครับผม แล้วก็ ผมจะพยายามท่องเที่ยวเท่าที่ผมจะทำได้ไม่ได้ไกลมากจากที่พักนะครับก็เราต้องมีรัศมีในการเดินทางนะครับผม ครับตอนนี้ผมลงมาข้างล่างนะครับบริเวณฐานรากของสะพานGuldborg Bridge นะครับตอนนี้เนี่ยผมเห็นพื้นด้านล่างของสะพานนะครับ รวมถึงตัวตอม่อที่อยู่กลางแม่น้ำตรงนี้เนี่ยสะพานเนี้ยตรงนี้มันไม่ได้ลึกเลยนะครับมันเป็นพื้นที่ไม่ลึกมากนะครับระดับประมาณ 2-3 เมตรนั่นเองนะ เดี๋ยวเราพาชมด้านล่างกันนิดนึงนะครับ ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็น roller support ที่มีการเคลื่อนที่ได้นะครับ อันนี้ก็จะมีหินถมเอาไว้ป้องกันการกัดเซาะนะครับ ตรงนี้หินนะเห็นไหมเป็น roller ด้วยนะโอ้โห ตรงกลางไม่พอมีโช้คอัพด้วยนะครับไปดูโช้คอัพ นะครับตรงนี้มีโช้คอัพตรงกลางเลยนะครับ โอ้โห โช้คอัพยังไงเนี่ยมีการเก็บ record อะไรต่างๆยังไงไว้ไม่ทราบตรงนี้นะครับ จะมี damper นะครับการสั่นสะเทือนของสะพาน นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัว roller นะครับไว้การเคลื่อนที่นะครับ แล้วสะพานก็มีชายหาดนะ นี่ครับสะพานนะครับ อ่าฮะ ประเทศไทยเนี่ยถ้าสมมุติว่าวาง กันแบบนี้ผมเคยไปดูใต้ฐานนะครับก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ นี่เขาเน้นที่จะเป็นตัว roller เป็นเหล็กกลม นี่ฮะสะพาน Guldborg Bridge นะครับ อ๋อ ว้าว ต้นสะเดาอะไรล่ะต้นสน
ใบน้อยบ้านเราน้อยๆเรียวๆ
เราทุ่งหญ้าโอ้กว้างไกลมากเลยครับไม่รู้ว่า อุตสาหกรรมอะไรอ่ะ ไกลๆนั้นก็เป็นสะพานของเรานะครับตรงไปสตอมบริดจ์นะครับ อยู่ที่ Denmark โอ้โหไม่หนาวมากครับตอนนี้ 3-4 องศา เย็นๆสบายๆนะครับ หญ้าเยอะแยะเลยฮะ ไม่รู้หญ้าไว้ทำอะไรให้สัตว์รับประทานหรือเปล่านะ ไม่ค่อยมีผู้คนหรอกครับ ปลูกไว้เยอะเยอะมากๆเลยนะครับแทบทุกที่นะปลูกหญ้าแบบนี้เต็มไปหมดเลย หรือเริ่มปลูกนี่รอดูที่ว่ามันจะโตสูงสักแค่ไหนนะครับต่อไป สุดลูกหูลูกตาเลยครับ โอเคครับ